ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Zone วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกรถยนต์ไฟฟ้า SUV รุ่นใหม่ อย่าง Nissan Ariya ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ถือเป็นก้าวสำคัญของ Nissan ในโลกของรถยนต์ไฟฟ้าไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ทั้งดีไซน์ สมรรถนะภายในและราคากันเลย ความประทับใจแรกต้องบอกว่า Ariya ทำได้ยอดเยี่ยมมาก ดีไซน์ภายนอกทั้งโฉบเฉี่ยว ล้ำสมัย และลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบดูเกือบเหมือนรถจากโลกอนาคต กระจังหน้า V M O T I O N อันเป็นเอกลักษณ์ของ Nissan ก็ถูกออกแบบใหม่ ให้เข้ากับยุคไฟฟ้าเส้นสายตัวถังไหลลื่นจนถึงด้านท้ายที่ได้แรงบันดาลใจจากสไตล์คูเป้พร้อมแถบไฟท้ายที่พาดยาวเต็มความกว้างของรถ นอกจากนี้ยังมีสีตัวถังแบบทูโทนสุดโดดเด่นให้เลือกด้วย ด้านสมรรถนะ Ariya ปี สองพันยี่สิบห้า มีหลายตัวเลือกตามความต้องการคุณสามารถเลือกได้ทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าหรือขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยระบบ E C S กำลังเครื่องยนต์มีตั้งแต่ประมาณ สองร้อยสิบสี่ แรงม้า ในรุ่นพื้นฐาน ไปจนถึงเกือบ สามร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า ในรุ่นสมรรถนะสูงอัตราเร่งตอบสนองทันที และนุ่มนวลตามสไตล์มอเตอร์ไฟฟ้าเรื่องระยะทางก็ไม่น้อยหน้าเพราะขึ้นอยู่กับขนาดแบตเตอรี่ที่เลือกใช้ โดยวิ่งได้ไกลประมาณ สองร้อยหกสิบห้า สามร้อยสี่ ไมล์ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งสำหรับใครที่ชื่นชอบการขับขี่เร้าใจรุ่น E C S ก็ให้การควบคุมที่มั่นใจและตอบสนองได้ดี แม้ในสภาพถนนที่ยากลำบาก ภายในห้องโดยสาร Nissan เลือกใช้การออกแบบแบบมินิมอลแต่พรีเมียม ภายในให้ความรู้สึกโปร่งโล่งด้วยพื้นรถที่แบนราบมาพร้อมหน้าจอคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ทั้งมาตรวัด และระบบอินโฟเทนเมนต์แผงควบคุมแบบสัมผัสที่ฝังอยู่กับคอนโซลดูเรียบหรูแม้อาจต้องใช้เวลาปรับตัวเล็กน้อยวัสดุภายในก็จัดเต็มเกิน มาตรฐานเช่นเบาะหนังนัปป้าและไฟสร้างบรรยากาศในห้อง โดยสารให้เหมือนเล้าสุดหรูนอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของอัจฉริยะคอนโซลกลางเลื่อนปรับได้ และเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล่าสุดอย่าง ProPILOT Assist สอง ศูนย์ที่รองรับการขับขี่แบบไม่ต้องจับพวงมาลัยในบางสภาพการขับขี่บนทางด่วน และในส่วนของราคา Ariya ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่น Engage และไปจนถึงประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์สำหรับรุ่นท็อป Platinum ซึ่งทำให้ Ariya เป็นคู่แข่ง ที่น่าจับตามองของ Tesla Model Y และ Ford Mustang Mach-E เลยทีเดียว ด้วยการผสมผสานระหว่างความหรูหราเทคโนโลยี และความคุ้มค่าได้อย่างลงตัว จบกันไปสำหรับรีวิววันนี้ถ้าคุณชอบการสรุปข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ที่ Drive Zone เจอกันใหม่ครั้งหน้า